นี่เรียกอะไรคะ
พิงค์ปานามา
พิงค์ปานามากระถางละเจ็ดร้อยนะคะทุกคน สวยนะคะเจ็ดร้อย พิงค์ปานามากระถางละเจ็ดร้อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยายโสอีสานออนทัวร์พาเพื่อนๆและทุกๆคน มาดูหน้าร้านแป้งแก้วนะคะ ออเดอร์ปังมากเลยค่ะ ลงคลิปเมื่อวานดูนะคะ ยอดสั่งมาเหนือใต้ออกตกมีหมดเลยนะคะ พร้อมส่งออนไลน์จ้า อโกลนีมาหายากไม้มงคลต่างๆที่ร้านแป้งแก้วมีเยอะมากเลยนะคะ หรือพ่อค้าแม่ค้าสนใจโทรสอบถามทางร้านได้เลยค่ะ มีเลทส่งนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปโหลดลงให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่าวันนี้มีต้นไม้สวยๆอะไรบ้างที่ร้านแป้งแก้วค่ะ เริ่มจากตรงนี้กันเลยนะคะ ฟิโลใบเลื่อยด่างสวยๆค่ะ กระถางละ หนึ่งพันสองร้อย นะคะทุกคน สวยมากเลยนะ ดูค่ะ เลยมาทางด้านนี้ อโกนิมานะคะ ไดอารี่ไกค่ะ กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เสน่ห์จันทร์ขาวกลายนะคะ กระถางละ สี่ร้อย ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สี่ร้อย บาท เลยมาทางด้านนี้นะคะ อัญมณีสามสีค่ะ สีสวยๆ กระถางใหญ่ๆ ตั้งแม่ได้เลยนะคะ กระถางละ เจ็ดร้อย บาท สวยมากจ้า ฟิโลใบเลื่อยด่าง หนึ่งพันสองร้อย สวยๆ กระถางใหญ่ๆค่ะ แดงมงคลนะคะ แดงมงคล หนึ่งร้อยห้าสิบ ตั้งแม่ได้เลยนะคะ ต้นใหญ่มาก แตงโม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เลยมาทางด้านนี้สมบัติใบกลมนะคะ อโกนิมาหายากค่ะ สมบัติใบกลมสวยๆ กระถางละ หนึ่งพันสามร้อย จ้า สวยมากเลยนะคะทุกคน เลยมาทางด้านนี้พิงค์ปานามานะคะ พิงค์ปานามาสวยๆ กระถางละเจ็ดร้อยบาทค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทรถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ เลยมาทางด้านนี้ รวยทรัพย์สีทองนะคะ รวยทรัพย์สีทองกระถางละแปดสิบบาทค่ะ สยามออเรนจ์นะคะ สยามออเรนจ์กระถางละหกสิบบาทจ้า กระถางใหญ่มากเลยนะคะ ตั้งแม่ได้เลย กระถางละหกสิบบาท เลยมาทางด้านนี้เป็นเศรษฐีเงินหนานะคะ เศรษฐีเงินหนา กระถางละหนึ่งร้อยจ้า สวยมากเลยนะคะ เศรษฐีเงินหนา ตัวต่อมาเป็นซานาดูนะคะ กระถางใหญ่ๆ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต้นไม้เยอะมาก สมบัติสองนะคะ กระถางใหญ่ๆ กระถางละร้อยห้าสิบค่ะ ตัวต่อมา พลอยชมพูนะคะ กระถางละห้าสิบบาท เพชรน้ำหนึ่งห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ สวยมากเลย ตรงนี้ช้างแดงใบเรียวนะคะ ช้างแดงใบเรียวกระถางละหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สีสวยหวานมากเลยจ้า ร้อยยี่สิบบาท แสงเงินแสงทองนะคะ แสงเงินแสงทองกระถางใหญ่ๆ กระถางละเจ็ดสิบบาท ตั้งแม่ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ ดูค่ะ กระถางใหญ่มากเลย เลยมาทางด้านนี้เพชรน้ำหนึ่งไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ ไซส์นี้ ต้นไม้ที่นี่เยอะมากเลยนะคะ มหาเศรษฐีเขียวหมื่นปีนะคะ สวยๆกระถางใหญ่ๆกระถางละหกสิบบาทค่ะ มหาเศรษฐีเขียวหมื่นปี ตัวต่อมา เกล็ดมรกตนะคะ เกล็ดมรกตกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ กระถางใหญ่มากเลยนะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองสวยมากเลยนะคะ ดูค่ะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ กระถางละหนึ่งร้อย สตาร์ไบค์ก็กระถางละหนึ่งร้อยจ้า สตาร์ไบค์กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้สะสมไม้มงคลอโกนิมาที่ร้านแป้งแก้วมีเยอะมากเลยนะคะ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติม โทรสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ ไม้สะสมหายากมีเยอะมากเลยจ้าที่ร้านแป้งแก้ว ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโสด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ยายโสจะลงคลิปทุกๆวันตอนเที่ยงตรงนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ